สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี
อ่ะสวัสดีรอบเดียวพอ
อ๋อ เอ้า เราเป็นคนไทยมารยาทงามสวัสดีหลายๆรอบหน่อย
อ่า
ครับ พบกับรายการเก็บมาเล่ามาคุยประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสามกันยายน
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เฮ้ยเอามาเริ่มที่เรื่องแรกเลยหนักหน่อยนิดนึง
เรื่องแรก อืม ใช่ใช่
ยอดโควิดวันนี้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึง
ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบหก รายและเสียชีวิตเพิ่มถึง
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รายค่ะซึ่งถือว่ายอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานแต่ว่ายอดเสียชีวิตลดลงค่ะ
อ่า อ่า ก็คือยังทรงๆอยู่อ่ะ
ใช่ก็ยังอยู่ในหลักหมื่นยังไม่
อืมยังหลักหมื่นยังหลักหมื่น
ยังไม่แตะกลับไปแตะที่หลักพันเลย
น่าจะยาก ถ้า ถ้าจากในความคิดตัวเองนะ อาจจะยาก เพราะว่าเราก็ได้ฉีดวัคซีนกันยังไม่ครบ
อ่า
อืม
อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
เรื่องของวัคซีนเนี่ยสำคัญ
ใช่ก็สำคัญมาก
เออ เพราะว่าหลังจากที่เคยไปทำรายการ Listen to Me อ่ะ ที่เป็นสกู๊ปอ่ะ
อืม
เขาถามพวกธุรกิจกลางคืนหลายๆคน เขาก็บอกว่า
อ่า
เอาจริงนะ สิ่งที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ได้ฉีดกันครบถ้ว่น
ใช
สองเข็ม มันจะได้แบบคืนชีวิตตัวเขาเองอ่ะให้
อืมอย่างน้อยมันสร้างภูมิอ่า
เออแต่
ลดการแพร่ด้วย
อืม อย่างที่ตามข่าวมาล่าสุดก็เหมือนจะมีกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์เนาะเออ
ใช่ก็เห็นว่าจะเปิดอ่าธุรกิจกลางคืน
ใช่คืนชีวิตกลางคืนให้กับคนกลางคืน
อ่าแต่ว่าทีนี้ก็ต้องมาเรามาระวังกันมากขึ้นกว่าเดิมอืมใช่
อ่านั่นแหละนั่นแหละ ใช่ อืม ก็เรียกไปสร้างสรรค์ปาร์ตี้ดีกว่า เออ นั่นแหละ เอ้ย เราได้หมดอะ
<laughs> อ่า
เข้าเรื่องวันนี้กันดีกว่าครับ เป็นเรื่อง
ยังไงพี่แป๊กเป็นเรื่องอะไร
ปกติหนูเป็นคนขับรถยนต์ไหมหรือว่าขี่จักรยานยนต์
ขี่
อ๋อ เป็นคนขี่จักรยานยนต์
ใช
ไม่ขับห่รอ นี่
อืม
มีข่าวนี้เลยครับ หนุ่มขี่จักรยานยนต์ ไม่เห็นว่ากำลังวางท่อกระเด็นตกท่อลึก หก เมตรอืม
อ๋อ
กลางถนนรัชดา บาดเจ็บสาหัส ขาขวาหัก เจ้าหน้าที่เผย ทำป้ายวางกรวยเป็นสัญญาณไว้แล้ว แต่ก็น่าจะไม่เห็น
อ่าอันนี้น่าจะเมาไหมหรือยังไง
น่าจะเมานะ เอ
อ๋อ
อ
อ่ามาฟังกันค่ะ
ครับ ก็คือเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนสิบนาทีของเมื่อคืนนะครับ
อืม
ร้อยตำรวจตรีหญิง สินิปภา สิทธิ รองสารวัตรสน.ห้วยขวางเนี่ย ก็ได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พลัดตกท่อระบายน้ำกลางถนนรัชดาภิเษก
อืม
อืม ช่วงปากซอยรัชดาภิเษกสิบ แขวงห้วยขวาง เขตห้วยขวาง กทม จึงได้รุดเข้าไปตรวจสอบนะครับ พร้อมกับประสานงานให้กับอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ยไปด้วย ถ้าที่ฟังนะ ห้วยขวางนี่คือใจกลางเมืองนะแต่ว่ามีท่อนะ
ใช่
เออ แปลกดีเหมือนกันแปลกดีเหมือนกัน
อ่า
เออที่เกิดเหตุนะครับ
<laughs>
เป็นโครงการวางท่อสายไฟ โดยเริ่มมีการปิดถนนเนี่ย ช่วงดังกล่าวตั้งแต่เวลาประมาณ สี่ทุ่ม
อืม
จนถึงตีสี่ของเมื่อวานนะฮะ พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Click สีแดง หมายเลขทะเบียนเนี่ย หนึ่ง ขอไข่ชอชิง หนึ่งเก้าเก้าสี่ กรุงเทพมหานคร สภาพด้านหน้าเนี่ยพังยับเลย ล้อหน้าก็บิดเบี้ยว
อืม
คว่ำตะแคงห่างจากปากท่อประมาณหนึ่งเมตร อ่ะ จากที่อ่านมาเนี่ยก็คือตัวคนเนี่ยน่าจะแค่ตกลงไป แต่ว่ารถเนี่ย
ใช่แต่รถอะยังอยู่ข้างบน <laughs> เหมือนใช่น่าจะแบบกระเด็นลงแหละรถไม่ลงด้วยแต่คนล่งแทนอย่างนี้
ยังอยู่ข้างบน อาจจะกระเด็นลงไปอะไรก็ได้แหละ เอ อ ใช ครับผมไป
ต่อ
อ่ะ ต่อต่อ
น้องเหรอ
ใช่
อ๋อ ภายในตัวท่อความลึก หกเมตรพบนายวุฒิชัยโคตรพันธ์อายุ
ครับผม
ยี่สิบสาม
อืม
ปียี่สิบสาม
อ๋อ
ปีนะ
เออ ยังเด็กอยู่นะ
ผู้ขับขี่จักรยานยนต์ร่วงอยู่ในท่อสภาพบาดเจ็บสาหัสขาขวาหัก
ครับผม อืม อืม
นอนร้องด้วยความเจ็บปวดท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมา
อือฮึ
เจ้าหน้าที่เร่งใช้อุปกรณ์โรยตัวเข้าให้การช่วยเหลือก่อนนำผู้เจ็บส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่อย่างเร่งด่วน
อ๋อ อือฮึ
สอบถามผู้ที่ทำงานในจุดดังกล่าวเล่าว่าขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ได้มีการวางกลวยยางและป้ายสัญญาณเตือนจากห่างจากจุดวางท่อ
ครับผม อืม
สิบห้า เมตร ขณะนั้นมีรถจักรยานยนต์ขับมาด้วยความเร็ว
อืม อืม
ก่อนจะพุ่งเสยป้ายสัญญาณและชนกับขอบฝาท่อขนาดใหญ่ที่ยกเปิดไว้ จนทำให้รถจักรยานยนต์พุ่งเหินข้ามปากท่อ
อ๋อ อืม
ส่วนคนขี่กระเด็นร่วงตกลงไปในท่อด้านล่างที่มีน้ำท่วมขังอยู่ด้านนายวุฒิชัยเล่าว่าขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านย่านสุทธิสาร
เออ ครับผม อืม
ก่อนหน้านี้ได้ดื่มแอลกอฮอล์มาเล็กน้อยเมื่อขับขี่มาถึงจุดเกิดเหตุตนมองไม่เห็นทำให้รถพุ่งชนขอบฝาท่อจนตนร่วงตกลงไปในท่อดังกล่าว
อา ครับผม
ก็อาจจะเป็นผลมาจากแอลกอฮอล์ด้วยแหละมั้ง
อืม แอลกอฮอล์ฤทธิ์ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์แหละเมาก็เลย
ใช่ก็อาจจะแบบทำให้แบบการมองเห็นหรือว่าสติอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
เออ บวกกับฝนที่ตกอืม
ใช่อาจจะทำให้มันลดลงเวลาฝนตกอะเนาะเวลา
ใช่
หมวกกันน็อกอะมันจะแบบเป็นฝ้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
โอ้ ไม่ว่าหมวกกันน็อกเอย หรือว่าเป็นหมวกกันน็อกอะไรนะ ที่เปิดหน้าแต่ว่าใส่แว่นอะ อันนั้นก็เหมือนกันเลย
อ่าก็เป็นฝ้าอยู่ดี
ใช่ เป็นฝ้า เป็นฝ้า แล้วคืออันเนี้ยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
อืม
มีการวางกรวยเอาไว้แล้ว
ใช
วาง่ป้าย วางทุกอย่างไว้ แต่น่าจะเพราะฝนแล้วก็แอลกอฮอล์
เออ ใช่
เออนะถือว่า
เออทำให้มันแบบมองไม่เห็นด้วยลื่นด้วยแหละ
อืมแต่ว่ายัง ใช่ ยังเคราะห์ดีนะว่าไอ้บ่อนั้นน่ะมันยังมีน้ำขังอยู่ข้างใน
เออ
เออ แต่ขนาดน้ำขังยังขาหักเลยนะ เออ ทำเป็นเล่นไป
เออ
ก็นั่นแหละครับ ขับรถขับราช่วงกลางค่ำกลางคืนดึก ๆ อันตราย ถ้ารู้ว่าตัวเองต้องไปปาร์ตี ไปแบบสังสรรค์ อย่างเงี้ยก็ทิ้งรถไว้ที่บ้านดีกว่า
อืม ใช
แล้วก็นั่ง่แท็กซี่เอา เออสบายใจ
อ่าโดยผู้รถโดยสารเอาทุกวันนี้ม
ใช่
ี
โอ๊ยเยอะเลยนะ
แอปมี driver อะไรเยอะแยะไปหมดแล้ว
อืม อาจจะคิดว่าขายของล่ะสิ ไม่ขายครับ แค่เล่าให้ฟังเฉย ๆ นั่นแหละ ก็คือมันอันตราย เราก็ต้องแบบรู้จัก
ใช่
ถ้ารู้ว่าจะเมาก็อย่าไป
อืมคืออันเนี้ยโชคดีตรงที่ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือเดือดร้อนอันนี้เป็นแค่ตัวเจ้าของที่บาดเจ็บเกิดว่าแบบถ้าเราถ้ามันเป็นเหตุที่แบบทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยอย่างเงี้ยอืม
ไอ้นี่ อืม ใช่ อืม เออ อันนี้คือเหมือนแบบว่าแค่เจ็บตัวคนเดียวแต่มันก็ยังไม่ดีอยู่ดี
ใช่
เพราะว่าทรัพย์สินก็เสียหายเอย รถจักรยานยนต์ก็พัง
อืม
ตัวเองก็ขาหัก อาจจะต้อง อาจถึงขั้นที่ว่าต้องเข้าโรงบาล ไปทำงานไม่ได้
ใช่
เออ ก็ต้อง นั่นแหละครับฝากเตือนไว้
save ตัวเอง
ตี เซฟตัวเองใส่หมวกกันน็อกเอย
อืม
หรือว่านั่นแหละที่บอกไปช่วงต้นเมื่อกี้ว่าเมาก็ไม่ขับ อา เป็นสโลแกนที่เขาก็รณรงค์มาตลอดทุก
ใช่
ๆปี
ใช่รณรงค์มาหลายปีแล้ว
เออ แล้วมันก็ใช้ได้จริง ๆ ไอ้เมาไม่ขับเนี่ย เราก็อย่าไปขับตามที่เขาบอกครับ นั่งเอ่อ
<laughs> นั่งรถโดยสารเอาหรือว่าเออขนส่งสาธารณะ
เอ่อขนส่งสาธารณะเอา ใช่ สำหรับวันนี้เก็บมาเล่ามาคุยประจำวันพฤหัสครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันได้ใหม่เนาะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
เวลาหนึ่งทุ่มตรงผ่านช่องทาง
เออ
PPNewsOnline ค่ะ
ครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ